สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาบอกว่าผมขอลาออกจากสายฟรีอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่า ก็เจ้าชุดต้อนรับเนี่ยครับเป็นชุดที่ คุ้มค่ามากๆเลยทีเดียว ก็ขอออกตัวก่อนเลยครับว่าผมไม่เคยคิดไม่เคยฝันนะครับว่าจะมาเติมเกม hearthstone เนี่ยครับ เพราะว่าไอเทมหลายอย่างเนี่ยค่อนข้างแพงครับ ดูสิครับก็แค่การ์ด2ซองเนี่ยก็ปาเป็น100 บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าในวันนี้นะครับก็มีไอ้เจ้าชุดต้อนรับมานะครับ ราคาแค่ 179 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็คือจะได้การ์ดระดับ Legend เป็นของประจำคลาสนะครับ ก็ 1 ใบชัวร์ๆแล้วก็ได้แพ็คการ์ดมาอีก แพ็คการ์ดคลาสสิกนะครับอีก 10 ซองก็คุ้มค่ามากๆครับ ก็ อดใจไม่ไหวครับ ต้องซื้อแล้วละจังหวะนี้ นะครับ ซื้อเลย ทำรหัสผ่าน ชำระเงินสำเร็จนะครับ เยี่ยมครับ ก็ เรามาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับว่ามีจริง ไม่ทันได้ลุ้นกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ได้ King Class นะครับ ก็เป็นการ์ดที่มีบุกทะลวงครับ โอเคครับ ก็ ไปเปิดอีก 10 ใบ เอ้ย 10 แพ็คต่อกันเลยนะครับ อ๋อ ผมมีอีกแพ็คหนึ่งจาก ไอเกมท้าประลองนะครับ ก็ เปิดเลย โอ้ ไม่มีอะไรเลยครับ
หายาก
<coughs> โอ้
หายาก
เป็นการเปิดที่รู้สึก ให้หายากแค่ซองละใบนี่ก็ รู้สึกเซ็งนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องปกติของ hearthstone กันเลยทีเดียวนะครับ
หายาก ทั่วไปสีทอง
ก็ได้สีทอง มาใบหนึ่งครับ
หายาก
ผ่านไปแล้วก็5ซองครับ แล้วก็ครึ่งทางก็ยังไม่ได้อะไร พิเศษพิเศษเลยทีเดียวนะครับ
หายาก
เพราะเป็นซองแรกเลยนะครับที่ได้ หายาก2ใบ
สุดยอด
ก็สีม่วงใบแรกนะครับที่เปิดมาก็ ทำลายมินเนี่ยนทั้งหมดนะครับ
หายาก
มือไม้สั่นกันเลยทีเดียว
หายาก หายาก หายาก
อีก2แพ็คสุดท้ายแล้วครับ
หายาก
เฟล legendary อีอะไรของเขานะครับเนี่ย แพ็คสุดท้ายแล้วครับก็ ไม่ได้
หายาก
นึกว่าจะได้แบบ legend อีกสักใบหนึ่งนะครับเนี่ยแต่ก็เฮ้ย
ว้าวตำนาน
ได้ว่ะ แต่ก็ เป็น legend ที่ค่อนข้าง แพ็คนี้ค่อนข้างคุ้มค่าเลยครับได้ทั้ง สีส้มแล้วก็สีม่วงในแพ็คเดียวฮะ ก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณที่รับดูรับชมครับก็ชอบกดไลค์ใช่ก็กด Subscribe ไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ